สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสาวจะมาสอนเพื่อนๆทำกิ๊บติดผมกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกิ๊บเปล่าแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็แบบนี้ นะเอาไว้ติดตัวการ์ตูน แล้วก็อุปกรณ์ติดกิ๊บอันนี้ก็จะซื้อมาร้าน 20 หมดเลยเนาะก็จะเป็นแบบว่ามีอย่างละ 7 ชิ้นนะซื้อมา 2 ถุง แล้วก็โบ แล้วก็ตัวนี้ไม้หนีบแบบเอาไว้หนีบรูป ชิคๆเก๋ๆชิวๆนะแบบนี้ อ่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือปืนยิงกาว นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นนะ เราเลือกกิ๊บมา1อัน แล้วกิ๊บอันเนี้ยเราจะติดรูปไหน เราก็เลือกมาสมมติว่าจะเอาแตงโม นะ จะติดแบบนี้ จะติดเอียงๆหรือจะยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็เราเอาปืนยิงกาว ทาตรงกิ๊บของเรานะคะ แล้วก็เอาแตงโมติดลงไป ปึ๊บ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้มันแห้ง นะคะ อันอื่นๆก็เหมือนกันนะ อันแบบนี้มีพันมาก็จริงแต่เราอยากเพิ่มความกิ๊บเก๋ให้กับมัน อยากจะติดเป็น นี่แครอทละกัน ติดลงไปตรงนี้ นะเราก็เอาปืนยิงกาวทาตรงแครอทก็ได้ทาตรงนี้ก็ได้ นะ แต่ว่าแนะนำว่าทาตรงอันนี้ดีกว่าเราจะได้รู้ว่ากาวมันไม่ล้นออกมา แบบนี้ แล้วก็เอาแครอท แปะลงไป ค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะให้กาวมันรู้สึกว่า มันติดแครอทของเรา แบบนี้ นะหรืออยากจะเอาเป็นโบ ฟึม แบบใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันทาลงไปตรงกิ๊บแบบว่าเราวัดดูก่อนว่าแบบว่า ความยาวเท่าไหร่แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องยิงกาวไกลแค่ไหนอย่างอันเนี้ยยาวเลย นะ ฟึบ เราก็เอาโบติดลงไป ปับเข้าให้ นะแล้วก็ รอตั้งไว้ นะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะติดตรงนี้ก็ได้ นะให้แบบว่าน่ารักเก๋ๆอันนี้ไม่ดี ติดตรงนี้ นะเหมือนกันเอากาวทาลงไปตรง ไม้หนีบเรา แล้วก็ติด ปึ้ม รอแห้ง นะคะแล้วก็ทำให้ครบทุกอันเลยเนาะ เสร็จแล้วนะก็จะได้ แบบนี้นะจ๊ะ 7 7 7 7นะคะหรือว่าจะติดคู่เลยก็ได้แบบนี้นะตามแบบที่เราชอบเลยนะคะน้องๆก็หนีบ แบบนี้ เนาะ หรือก็จะเป็น แบบนี้ แบบแปะๆแบบนี้นะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ